ด้านหน้าได้แบบนี้เลย 3,650,000 บาท ชิ้นกระจังหน้าตรงนี้ part ด้านหน้าทั้งหมด Alphard ปกติทั่วไป กระจังโคตรใหญ่เลยคุณผู้ชม เนี่ยตรงนี้ทั้งหมดนี่จอดจริงด้วยนะ นี่คือโฉมของ Alphard ของ ROJAM เนี่ยใช้ได้อยู่นะ ภาพค่อนข้างดีเลย สวยนะ คือเวลาขับตามตอนกลางคืนการปรับหลายอย่างเหมือนกันสปอร์ตนะครับ ซึ่งมันจะเป็นลวดลายแบบเนี้ยผู้บริหารจะขึ้นฝั่งนู้นเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วชุดแต่งข้างนอกโคตรหล่อเลยเบาะ captain seat เนี่ยนั่งสบายมาก ปรับไฟฟ้าปรับอะไรได้ทั้งหมด มีที่จับมีทั้งหมดม่านก็มีเนาะ นี่เครื่องเบนซิน 2.5 Hybrid นั่นเองนะ คุณผู้ชมดูดิ นี่คือ diffuser หลังชายบันได นี่และนี่ความอเนกประสงค์ของตัว Alphard ที่สำคัญเลยด้านหน้าโคตรหล่อ ชวบกลับมาพบอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 และตอนนี้ผมอยู่ในดง Alphard Vellfire นะเราอยู่ที่บูธนะฮะ ROJAM แล้วก็ Junction Products นะครับเป็นบูธของ ETON นั่นเองนะซึ่งเขาก็นำนะเป็นผู้นำเข้ารถยนต์มีหลากหลายรุ่นเลยมาโชว์กัน Alphard Vellfire Harrier นะครับหรือถ้าเกิดคุณสนใจตัว Honda Odyssey ตัวใหม่ไปดูได้ที่โชว์รูมนะครับแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับตัว Toyota Alphard ที่ติดตั้งชุดแต่ง ROJAM ผมบอกเลยว่าใครที่เบื่อ Alphard นะครับที่รูปลักษณ์แบบซ้ำซากใช่ไหมอยากได้ความสปอร์ตอยากได้ความ look ที่มันแตกต่างคุณมาที่นี่เลย 3,650,000 บาท จบไปแบบนี้เลยนะ detail จะมีอะไรให้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากันชนหน้าชายกันชนล่างนะครับขอบด้านข้างหรือว่าจะเป็นตัว diffuser ด้านล่างด้านหลังเนี่ยนะก็เสริมให้รถยนต์เนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้น detail จะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมแบบละเอียดเลยทั้งภายนอกภายในนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะรวมไปถึงอย่าลืมซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เคียงคู่สู้กับคุณทุกวัน
ชีวิตต้องขับเคลื่อน เรื่องอร่อยเข้มข้น ก็ต้องยกให้ซุปเปอร์กาแฟรสเข้มข้น
ฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม นี่นะฮะตอนนี้นะผมอยู่กับ Toyota Alphard นะครับที่เป็นการติดตั้งชุดแต่ง ROJAM นั่นเองนะซึ่งคันนี้มีความน่าสนใจมากๆนะตอนนี้เราอยู่ที่บูธนี่เลยนะครับ ROJAM นะครับ and Junction Product นะหรือ ETON นั่นเองนะซึ่งเขานำรถตัว Toyota Alphard มาแต่งพิเศษนะครับมาโชว์ด้วยนะเพราะว่าหลายคนชื่นชอบ Alphard กัน แล้วก็ชุดแต่งอันนี้เพิ่มเติมให้รถยนต์เนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้น ด้านหน้าได้แบบนี้เลยสนนราคาทั้งสิ้นอยู่ที่ 3,650,000 บาทนะคุณจะได้ตัว 2.5 ที่เป็น Hybrid แล้วก็ชุดแต่ง ROJAM แบบนี้ ชุดแต่ง ROJAM มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังกันนะครับคือบางคนเนี่ยลืมตัว detail เดิมของตัว Alphard ไปเลยพอเห็นชุดแต่งนี้นะครับอย่างแรกนะชิ้นกระจังหน้าตรงนี้นะชิ้น part ด้านหน้าทั้งหมดเปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวบันไดด้านข้างรวมไปถึงด้านหลังนะในส่วนของกันชนด้านล่างชายกันชนต่างๆเนี่ยมี diffuser มีอะไรต่างๆมาให้ซึ่งมันดูโดดเด่นมากนะเรามาดู detail กันดีกว่านะสิ่งตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาคุณผู้ชม ในส่วนของชุดแต่ง ROJAM นี่นะครับเสริมให้รถยนต์ดูโดดเด่นแล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเป็นของ Alphard ปกติทั่วไปนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับที่ ตัวโคมเขาเนี่ยมี 3 โคมเลยนะเปิดปิด auto นะความหรูหราจัดเต็มนะเส้นไฟเลี้ยวต่างๆอยู่ตรงนี้ทั้งหมดไฟ daylight อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ความที่เป็นตัว Alphard ตัวใหม่เนี่ยนะจะมีตัวกรอบที่เป็นโครเมียมแบบนี้แซมเข้ามาในชุดโคมไฟหน้า นะครับซึ่งไฟหน้าจะลากยาวไปอย่างนี้เลยนะจริงๆ Alphard เนี่ยหลายคนชอบเพราะว่านั่งสบายและที่สำคัญเขาคือ Toyota ด้วยนะครับในส่วนของสิ่งที่เปลี่ยนมาเริ่มต้นมาตรงนี้ นะรวมไปถึงกระจังหน้าตรงเนี้ยชุดแต่ง ROJAM เนี่ยผมว่าดูสปอร์ตขึ้นแล้วก็ดูแบบว่าโดดเด่นขึ้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นชิ้นนะครับพลาสติกทำสีแบบเทาๆนะพร้อม metallic เซ็นเซอร์กะระยะต่างๆจัดเต็มเนาะลิ้นด้านหน้าเสริมเข้ามานะครับเป็นสีดำตัดกับแดงนะแล้วก็จะเป็นแบบ3ชั้นแบบเนี้ยคือ detail เขาเยอะมากนะครับมันทำให้รถเนี่ยดูดีส่วนช่องดักอากาศตรงนี้จะเป็นลวดลายแบบรังผึ้ง honeycomb นะครับ ทั้งหมด นี่กระจังโคตรใหญ่เลยคุณผู้ชมนะถัดมาด้านข้างตรงนี้นะฮะ ในส่วนของพวกไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกต่างๆตรงเนี้ยนะ Daytime Running Light ตรงนี้เสริมเข้ามาด้วยนะคือเวลาคุณสตาร์ทรถเนี่ยจะเป็น4จุดติดอย่างนี้เลยนะส่วนช่องดักอากาศตรงนี้เจาะจริงนะเป็นชิ้นพลาสติกทำสีดำเงานะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวกระลายกระจังนะซึ่งเขาจะทำสีเดียวกันกับตัวสีขาวนะลิ้นต่างๆเนี่ยคือมันเสริมให้รถยนต์เนี่ยดูบึกมากขึ้น นี่คือด้านข้างของตัว Alphard ที่ติดตั้งชุดแต่ง ROJAM นั่นเอง นะฮะแล้วก็ในส่วนของ detail ฝากระโปรง detail ต่างๆนี่คือเหมือนเดิมนะของตัว Alphard ปกติ ในส่วนของล้ออันนี้นะฮะชุดแต่งของ ROJAM เนี่ยไม่ได้รวมล้อนะจะเป็นล้อเดิมของตัว Alphard อย่างนี้เลยนะครับมากับยาง 22560 R17 ดิสเบรก4ล้อแล้วก็ตัวลายเนี่ย นะก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งโลโก้จริงๆเนี่ยตรงนี้จะเป็น Toyota นะครับชิ้น part ที่เปลี่ยนคือตรงนี้ทั้งหมด เนี่ยตรงนี้ทั้งหมดนี่เจาะจริงด้วยนะ ตัวหลักอากาศนะจะ flow ออกมานะครับความดีงามคือเวลาคุณขับเร็วๆลมจะเข้าตรงนี้นะแล้วมาออกตรงเนี้ยแล้วเขาจะสร้างตัวม่านลมนะครับ กันไปไม่ให้แบบว่าลมมันตีเข้าซุ้มไม่ให้แบบว่าห้องโดยสารดังนี่ช่วยจริงนะแต่อยู่ที่ว่าเดี๋ยวพอขับใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยจะช่วยขนาดไหนแต่หลักการดีไซน์ประมาณนี้นะครับอันนี้แบช Toyota นะครับเป็นไฮบริดของเขาที่เลื่องชื่อกันแล้วก็ในส่วนของตัวกรอบนะกรอบหน้าต่างอะไรต่างๆคือเป็น standard ปกติ นะฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะมีสีดำตัดมามีไฟเลี้ยวแล้วก็อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ตัว shark fin ที่เวลามีลมนะลมก้อนใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยพอมาเจอตัวเนี้ยเขาจะแยกออกมันทำให้เสียงห้องโดยสารเนี่ยไม่ดัง นะครับในส่วนของชิ้น part แต่งนะที่บอกว่าชิ้นตรงนี้ทั้งหมดนะกระจังหน้าทั้งหมดรวมไปถึง ขอบตรงนี้ นะขอบชายประตูตรงนี้ก็เป็นของ ROJAM นะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถตัดกับสีดำ นะครับส่วนความสะดวกสบายของ Alphard นะก็ที่เข้าใจกันเลยนี่เปิดขึ้นมานี่ในส่วนของ position คนขับ เดี๋ยวพาชมในลำดับถัดไปนะครับเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งกรอบต่างๆเนี่ยผมถือว่าเอ้ยตอบโจทย์ดี ทางด้านล้อด้านหลังนะครับดิสเบรก4ล้ออย่างที่บอกนะเป็นยางจากโยโกฮาม่าด้วยนะครับรัดสเปคเดียวกันเลย 225 60 R17 ดิสเบรก4ล้อนะฮะแล้วก็นอกจากด้านหน้านะครับด้านข้างเนี่ยจุดที่เพิ่มเติมมาคือชิ้นด้านล่างทั้งหมด ชิ้นนี้ทั้งหมดเลยของ ROJAM นะครับก็เจาะอากาศมาเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดคุณดูด้านหลังนะผมว่าโคตรสวยเลย คือถ้าเกิด คุณชอบสายสปอร์ตนะคุณต้องมา ROJAM แต่ถ้าเกิดคุณชอบแบบหรูๆคุณต้องไป Junction Product มีหลายแบบให้เลือกสรรที่ ETON นะฮะก็ติดต่อมาได้เลยเนาะ เบอร์นี้นะครับสอบถามกันได้สวยมากนี่ ผมถอยหลังตรงให้ดู นี่คือโฉมของ Alphard ที่ติดตั้งชุดแต่ง ROJAM เนี่ยชิ้นนี้ทั้งชิ้นเลย เนี่ยชิ้นนี้ทั้งชิ้นเลยนะครับจะมีเซ็นเซอร์มีอะไรมาให้มีไฟทับทิมตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเขาพยายามจะให้เหมือนพวกรถสปอร์ตอะเนี่ยจะเป็นกรอบพลาสติก ซึ่งผมว่างานพลาสติกเนี่ย ของ ROJAM เนี่ยใช้ได้อยู่นะ เป็นพลาสติกที่คุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับถัดลงมาด้านล่างตรงนี้จะมี diffuser นะครับจะเป็นแบบครีบแบบนี้ทำสีออกแนวแบบเทาๆหน่อยนึงแล้วก็ตัดเส้นสีแดงตรงนี้สีดำนะไฟตรงนี้ถ้าเกิดใครที่ดูพวก F1 เนี่ยเหมือนพวกไฟ F1 อ่ะ สวยนะคือเวลาขับตามตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นจุดๆๆอย่างนี้ มันจะโดดเด่นขึ้นนะครับสายไฟนี้ไม่เกี่ยวสายไฟนี้เขาเชื่อมกับรถเวลามางานอีเวนต์นะพวกรถโชว์เขาต้องต่อไฟตลอดนะครับเรามาดู detail กันก่อนนี่ อันนี้คือรถ standard ปกติ นะตัวเสาอากาศ shark fin เนาะแล้วก็สปอยเลอร์ตรงนี้นะครับตาม standard ปกติเลยไฟเบรกรุ่นที่3นะครับกระจกหลังเนี่ย มีตัวไล่ฝ้ามานะครับแล้วก็ใบปัดน้ำฝนของ Alphard เนี่ย จะปัดลงอย่างนี้นะจะติดอยู่ข้างบน แล้วก็ในส่วนของชุดโคมไฟท้ายนะคุณผู้ชมจะเป็น LED guide แบบนี้ ลากเส้นขึ้นมีครีบเหมือนกันนะลดเสียงรบกวนในส่วนของชิ้น part ตรงนี้นะครับเป็นโครเมียมขนาดใหญ่แล้วก็โลโก้เนี่ยอย่างที่บอกว่าจริงๆก็เป็น Toyota ซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อเนี่ยมันก็จะเป็น Toyota นะมันไม่ได้ติดอย่างนี้ อันนี้เขาเอาสติกเกอร์แปะเฉยๆ เพื่อบ่งบอกว่าเฮ้ยชุดแต่งนะเป็นของ ROJAM by ETON นะครับ E4 นะระบบขับไฮบริดของเขาแล้วก็โลโก้ Alphard นี่ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันต่อนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Alphard เนี่ยจุดเด่นก็คือภายในเหมือนกันนะครับ ภายในคือรถที่แบบว่านั่งได้สะดวกสบายพอตัวเลยนะครับรถครอบครัวเนาะแล้วก็เรื่องสมรรถนะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคือ จี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะครับ จริงๆเขามีตัวเครื่อง 2 แบบเครื่องเบนซิน pure ๆกับเครื่องไฮบริดนะครับซึ่งไฮบริดเนี่ยก็จะได้เรื่องอัตราเร่งแล้วก็ความประหยัดนะแต่เครื่องเบนซินแบบขนาดใหญ่เนี่ยก็ตอบโจทย์เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ผู้ชม นะครับไป ในส่วนภายในคุณผู้ชมรุ่นนี้นะครับจริงๆเขาเลือกได้นะแต่คันที่มาโชว์เนี่ยนะภายในห้องโดยสารจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดแล้วก็ความเป็น Alphard นี่หลายคนยังไม่เคยสัมผัสนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมกันจริงๆจริงๆก็คือ flagship ของ Toyota แหละนะรุ่นที่ขายดีเป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับแผงประตูต่างๆเนี่ยวัสดุก็จะดีที่สุด top ที่สุดแหละนะครับมี memory ตัวเบาะนั่ง 3 จุดนะครับวัสดุเป็นหนังกึ่งนุ่มทั้งหมดนะครับมือจับอะไรอย่างนี้นะซึ่งมันก็หรูหราตามสไตล์ Alphard เนาะแล้วก็โทนห้องโดยสารสีดำส่วนลายไม้นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี่ มีช่องวางแก้วนะที่ปิดช่องวางแก้วเนี่ยยังเป็นแบบลายไม้สีแบบดำๆแบบนี้เลยก็สวยแล้วก็หรูมากนะครับช่องแอร์อยู่ตรงนี้นะตรงนี้ hood ของชุดมาตรวัดเนี่ยก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยความเป็นรถนะ MPV หรือรถตู้เอาง่ายๆรถตู้หรูเนี่ยนะด้านหน้าก็จะยาวแบบนี้อยู่แล้วนะซึ่ง position การนั่งต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆคุณนั่งโซฟานะ นี่แบบนี้เลย แผงประตูนะครับตกแต่งด้วยลายไม้สีดำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับตัวหนังตัวอะไรต่างๆครบคัน นี่ หลักๆประมาณนี้นะ จุดเด่นของ Alphard เนี่ยคือการนั่งโดยสารที่เขาบอกเลยว่าพวกเบาะ captain seat เนี่ยนั่งสบายมากปรับไฟฟ้าปรับอะไรได้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวจอผมขึ้นไปนั่งให้ดู นี่พอขึ้นมานั่งบน position จริงๆแล้วเคยขับมารอบหนึ่งแล้วแต่นี่คือเป็นตัวใหม่ด้วยก็มีการปรับหลายอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวขอบที่เป็นซาตินโครมรมดำมันหน่อยนะครับตัวลายไม้ที่เปลี่ยนนะตัวเก๊ะด้านหน้าที่แบบว่ามันก็ดูสอดคล้องกันนะผมว่าเนี่ยตอบโจทย์เลยส่วนชุดมาตรวัดดีไซน์ใหม่นะความเป็นไฮบริดก็จะมีขอบที่เป็นสีฟ้า แบบนี้เลย นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัย4ก้านทรงสปอร์ตนะครับซึ่งมันจะเป็นลวดลายแบบเนี้ยก็จะมีการตัดลายด้วยลายไม้สีดำๆนะครับ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงบลูทูธวางสายรับสายปรับจอนะครับแล้วก็พวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆคันนี้มีจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นตัว Lane Keep นะตัว Blind Spot นะครับตัว Cruise Control ที่เป็น Adaptive ด้วยอะไรต่างๆจัดเต็มเลยความสะดวกสบายมีมาให้นะคุณมาติดต่อที่ Eaton ก็ได้เนาะ จอนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับด้านบนก็จะมีตัวกล่องเก็บแว่นนะครับแล้วก็ที่บังแดดเนี่ยอันนี้โทนก็เป็นสีแบบจริงๆมัน adapt ได้ว่าอยากได้โทนแบบไหนนะแต่คันเนี้ยนะโทนจะเป็นแบบสีเทาสีดำนั่นเองนะครับซันรูฟข้างบนนะครับเป็นม่านแบบนี้นะเปิดปิดไฟฟ้าได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยความเป็นรถพรีเมียมอ่ะแม้ว่าจะเป็นคนนั่งด้านหน้าเนาะดีไซน์ก็แบบนี้เลยสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยอย่างที่บอกนะการปรับเบาะไฟฟ้าจากตรงเนี้ยนะความหมายคืออะไรคือส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้บริหารนั่ง นะถ้าเป็นโซนประเทศไทยหรือโซนพวงมาลัยขวาเนี่ยผู้บริหารจะขึ้นฝั่งนู้นเป็นหลักอยู่แล้วขึ้นมาเสร็จปั๊บเราเป็นคนขับรถนี่เชิญครับอะไรเงี้ยไม่ต้องเอื้อมไปปรับ นะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคนขับหรือคนนั่งตอนหน้าเนี่ยก็สบายมากๆนะตัวหนังแบบนี้เลยนะที่เท้าแขนนี่ เรามาดูกันต่อที่เท้าแขนเปิดอย่างนี้ นะครับ หรือเปิดอย่างนี้ก็ได้นี่เห็นป่ะดีไซน์เป็นแบบนี้บีบตรงนี้ขึ้นนะบีบตรงนี้ขึ้นนะครับซึ่งข้างในใหญ่มากวางแก้ววางอะไรได้เลยมี power outlet นะมี USB แล้วก็ตัวลายไม้เนี่ยผมว่าเหมาะกับวัยรุ่น เห็นป่ะอย่างนี้ทั้งคันเลยเปิดขึ้นมามีช่องวางแก้ว2จุดนะครับอันนี้ที่เป่าตัวเบาะนะซ้ายขวาได้ทั้งหมดตรงนี้ล่ะ ดันขึ้นไปที่วางของ เยอะมากนะครับตัวหัวเกียร์ก็เป็นแบบนี้เนาะเป็น step แบบขั้นบันไดเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold EV Mode Traction มีทั้งหมดนะระบบปรับอากาศออโต้แยกโซนซ้ายขวาจอกลาง Apple CarPlay Android Auto FM AM Bluetooth ได้ทั้งหมด ดีไซน์ประมาณนี้ นี่คุณผู้ชมแล้วก็ การนั่งโดยสารคุณดูแล้วกันผมสูง 112 อยากลองขับเลยอ่ะจริงๆ Alphard ผมชอบนะ อยากลองขับเลยอ่ะแต่คันนี้เขาเอามาโชว์ไงแล้วชุดแต่งข้างนอกโคตรหล่อเลยนะ ROJAM นะผมว่าก็ตอบโจทย์สเปคต่างๆสมรรถนะเป็นไงไปดูกัน อันนี้คุณผู้ชมอันนี้คือจุดเด่นของ Alphard อีกอย่างหนึ่งประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับคุณจะเปิดจากคนขับก็ได้คุณจะเปิดจากตรงนี้ก็ได้และการเปิดดึง นะฮะซึ่งเบาะแบบ captain seat เนี่ยสามารถปรับเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วก็ความสะดวกสบายมากๆเลยนะครับพื้นห้องโดยสารจะเป็นแบบเรียบแบบนี้เดินถึงกันได้ทั้งหมดนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะขึ้นไปนั่งให้ดู นี่นะครับผู้บริหารมาแล้วเวลาปิดล่ะ หรือบังคับจากด้านหน้าก็ได้นะทีนี้ความเป็นเลาส์นะครับก็อย่างแรกเลยคุณผู้ชม จุดตรงนี้ด้านหลังมีอะไรบ้างนะเปิดขึ้นมากล่องเก็บของกล่องเก็บอะไรต่างๆซึ่งก็จะเป็นลายไม้ที่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ตัวเบาะต่างๆเนี่ย มีที่จับมีทั้งหมดอันนี้เขาหุ้มอยู่ไง มีที่จับมีตัวที่เก็บของทั้งหมดแล้วก็ด้านบนจะมีไฟ ambient light เปิดได้นะครับเปลี่ยนสีได้ตามขอบตรงนี้เลยส่วนระบบปรับอากาศปรับจากด้านบนนะครับอิสระแยกโซนด้านหลังก็ปรับองศาปรับแรงลมแอร์อะไรต่างๆได้ส่วน ตัวสลูป ด้านหลังตรงนี้เปิดปิดตรงนี้ นี่นะส่วนม่านเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตัวแอร์นะครับช่องแอร์จะอยู่ด้านบนไฟส่องสว่างมีมานะครับเป็น dim แบบนี้ด้วยดูหรูหราเลยมา มือจับตะขอจับมีมาทั้งหมดนะครับแล้วก็แอร์ด้านหลังเป็น nanoe ด้วยคือบริสุทธิ์มากนะในส่วนของตัวเบาะ ความสบายที่สุดของ Alphard เนี่ยก็คือน่าจะเป็นเบาะแถว2นี่แหละนะครับเพราะว่าจะเป็นแบบ captain seat นี่ตรงนี้ก็เนี่ยปรับได้หนังดีมากคุณผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ย ผมว่าโอ้โหถ้าเป็นรถครอบครัวเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นั่งโคตรสบายเลยนะส่วนที่เท้าแขนเปิดขึ้นมามีที่วางแก้ว เนี่ย ปิดก็จะเป็นลายไม้แบบนี้แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย เนี่ยปรับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงคุณจะนอนก็ได้นะคือคุณปรับ เนี่ย ปรับตรงเนี้ยให้มันขึ้นมา เนี่ยคุณจะเป็นอย่างเงี้ย คุณดูดิ นะฮะแล้วก็นั่งโคตรสบายเลยนะครับเป็นเบาะแบบ captain seat นี่คือความดีงามของ Toyota Alphard นะครับด้านหลังก็นั่งได้แต่อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่าเบาะตรงนี้นะครับแต่ก็โปร่งกว้างขวางช่องแอร์มีมาครบครันอยู่แล้วคือมันเหมาะกับการนั่งเป็นครอบครัวมากๆทีนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าขุมพลังไฮบริดกี่แรงม้าการขับขี่เป็นไงแรงบิดเป็นไงนะครับเบื้องต้นประมาณนี้แทบจะหลับเลยเนี่ย <laughs> โอเคเราไปดูห้องเครื่องกันต่อม่านก็มีเนาะ นี่ม่านแปะไปเพิ่มความเป็นส่วนตัวความ p r i v a t นะกระจกสามารถเปิดได้ด้วยนะรถตู้หลายคันประตูนี้กระจกเปิดไม่ได้นี้เปิดออโต้ไฟฟ้าด้วย อ่ะเปิดไป ดูผู้บริหารก็จะลง อ่ะนี่ ทีนี้นะเดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องให้ดู ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องเบนซิน 2.5 Hybrid นั่นเองนะครับก็เรื่องชื่อของ Toyota เขาเรื่องประหยัดเรื่องประสิทธิภาพต่างๆนะครับโดยกำลังแรงม้าของเครื่องยนต์เพียวๆเนี่ยนะคะอยู่ที่ 112 แรงม้าแรงบิด 206 นิวตันเมตรนะครับผนวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 2 ตัวนะฮะตัวหน้าเนี่ย105 แรงม้าตัวหลังอีก 50 แรงม้าทำให้กำลังแรงม้ารวมอยู่ที่ 197 แรงม้านั่นเองนะครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT 6 Speed ด้วยนะระบบขับเคลื่อนแบบ E4 นั่นเองนะครับก็อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเขาบอกมาอยู่ที่ 18.4 กิโลเมตรต่อลิตรตัวถังขนาดนี้อัตราบริโภคขนาดนี้ผมว่าโอเคมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมคุณผู้ชมชุดแต่ง ROJAM หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะฮะสำหรับ Toyota Alphard ที่มาพร้อมชุดแต่ง ROJAM นะครับก็มีที่นี่ที่เดียวเลยที่ Eton นะครับบูธ Eton ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 ครั้งนี้นะครับกับราคาค่าตัว 3,650,000 บาท คุณจะได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะกระจังหน้าชายกันชนด้านหน้าบันไดด้านข้างนะครับชายกันชนด้านหลังที่แบบโคตรสปอร์ตเลยและที่สำคัญนะรุ่นนี้คันนี้นะเป็นเครื่องไฮบริด 2.5 นะครับก็พาชม detail ภายนอกภายในกันพอสมควรแล้วเนาะก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรถยนต์รุ่นอะไรรอติดตามได้เลยนะครับไปแล้วจ้าสวัสดีครับ